ไปคุณคำพันธ์ครับ
ครับสวัสดีครับคุณคำพันธ์
ครับสวัสดีครับ
ครับผม
อยู่จังหวัดไหนคุณคำพันธ์
ผมอยู่กรุงเทพตลิ่งชันครับ
โอเคโดนภาษีย้อนหลังภาษีอะไรครับ
ครับ
คือขอผมพูดก่อนสักนาทีก็ได้นะครับ
เอาสักครึ่งหนึ่งเอาหารสองเร็วเวลาสั้นเวลากระชับอย่าพูดยาว
คือผมเช่าเซ้ง อาคารพาณิชย์มาครับ
ฮะ
ผมเช่าเซ้งอาคารพาณิชย์มาครับพอดีครบสัญญา25 ปี แต่ผมอยู่มาถึง20 ปีเขาไม่เคยเรียกเก็บภาษีผมเลยครับ
เช่าเซ็งอาคารพาณิชย์มา 25 ปีตอนนี้อยู่มา20
เขา
ปียังไม่เคยเสียภาษีแล้วในสัญญาเช่าเซ้งอ่ะในสัญญาเช่าอ่ะ ระบุว่าใครต้องเป็นผู้เสียภาษีโรงเรือนมีระบุไหม
คือผู้เช่าครับ
ในสัญญาระบุว่าผู้เช่าเป็นคนเสียใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วไอ้ภาษีที่เขาเก็บมาที่เขาประเมินยานย้อนหลังนี่คือภาษีโรงเรือนใช่ป่ะครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ในสัญญาเช่าระบุชัดเจนว่าผู้เช่าเป็นผู้เสียภาษีแต่ว่าคุณยังไม่เคยเสียเลยใช่ป่ะครับ
ครับ ครับเพราะว่าเขาไม่เคยเรียกเก็บเลยครับ พอเขามาเรียกเก็บทีก็คือตอนที่เราอยู่ครบถึง20
ไม่เคยเรียกแก
ปีแล้ว
โอ้โหมาอยู่20 ปีแล้วเลยโดนย้อนหลังเลยใช่ไหมครับ
อันนี้เดินทั้งเกียบเป็นร้อยครอบครัวนะครับ ขององค์การตลาดนะ
อ้าว
ไม่ใช่เฉพาะผมคนเดียว
คำถามคืออะไรคำถาม ถามเลยครับ
คำถามคือว่ามันไม่มีความเป็นธรรมตรงที่ว่าผมใช้หนี้ภาษีเขาหมดแล้วครบ25 ปีแล้วครับตอนนี้ เขาจะขึ้นค่าเช่าจาก870 บาทใช่ไหมครับ ไปเป็นที่ 10,000 10,000 กับ
เดี๋ยวพี่
12,000
คำพันธ์
นะครับครับ
พี่จะถามเรื่องภาษีหรือจะถามเรื่องสัญญาเช่าใหม่
โอ้ อันนี้เอาเรื่องภาษีก่อนก็ได้ครับ
พี่อย่า
เพราะผมเยอะอยู่
งงอ่ะพี่เอาอยู่ๆไปอีกเรื่องแล้ว พี่จะถามเรื่องภาษีจะไม่โดนภาษีย้อนหลังใช่ไหม
โอ้ ใช่ครับ
ถ้าภาษีย้อนหลังถ้ายังไม่ได้เสียยังไงครับอาจารย์ต้องเสียใช่ไหมครับอาจารย์
ครับผมจำว่าภาษีเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการคิดคำนวณกันเนี่ยมันอายุความ10 ปีเหมือนกันนะพี่ถนอม ในฐานะที่เราอยู่สรรพากรไอ้ศุลกากรมาก่อนเนี่ยพอเวลาภาษีขาดอ่ะมันมีอายุความ10
อืม
ปีนะ เพราะฉะนั้นมันน่าจะได้ไม่เกิน10 ปีนะพี่กำพันธ์ลองตรวจสอบกับสรรพากรให้ดีว่าโอเคละคุณคิดผมมา20 ปีแต่จริงๆมันเรียกได้จริงๆเท่านั้นไม่ใช่สรรพากรดิ
ไม่เกิน 10 ปี
อันนี้กฎหมายพรบใหม่ใช่ไหมพี่ถนอมตัวภาษีโรงเรือนและสิ่งปลูกสร้างมันเพิ่งบังคับใช้อ่ะครับ มันเป็นข้อกฎหมายอยู่นะถ้าเกิดอายุความเรื่องภาษีจริงๆเนี่ย มันเป็นอายุความที่ยาวที่สุดในกฎหมายแพ่งอ่ะพี่ถนอมมันได้แค่10 ปีนะ นะครับลองพี่กำพันธ์ลองไป
แม้
ครับ
ติดต่อกับ
กระทั่ง
นี่มันเป็น
หน่วยงาน
หน่วยงานของรัฐใช่ไหมอาจารย์หน่วยงานของรัฐ
กรณีนะครับคุณถนอมครับ
ใช่ครับ
ถ้าคุณไม่จัดการใช่ภายใน10 ปีนี่ก็มันก็คุณก็เรียกปล่อยไป20
ถูกต้องครับ
ปีคุณก็ได้แค่10 ปี
ถูกต้องครับผมสรรพากรฟ้องผมฟ้องพี่ถนอมเนี่ยก็ฟ้องได้แค่อายุความ10
โอเค
ปีคดีไหนที่ก่อนหน้าปีภาษีที่ขาดก็ฟ้องไม่ได้นะพี่ถนอม นำของศุลกากรเข้ามาเนี่ยผมเองเป็นนิติกรก็ต้องรีบส่งอัยการฟ้องภาษีคืนภายใน10 ปีตั้งแต่วันนำเข้า นะครับไม่งั้นก็ขาดอายุความเหมือนกันครับ
ครับ โอเคเอาพี่คำพันธ์
ตรงนี้ก็น่าสนใจพี่ติดต่อเลยดีกว่าแล้วก็ดูว่ามันจริงๆยอดเงินมันเหลือเท่าไหร่
ไปติดต่อ
นะครับ
คือมันมีปัญหาเกี่ยวคืออย่างนี้ครับ
ดู ว่าเขาประเมินมาอย่างไงเขาประเมินทั้ง 20หรือประเมินแค่
ใช่
คือสองบ้าน
10ไปดูข้อเท็จจริง
คือตอนนี้มีสองห้องครับจากของผมง่ายๆคือของห้องผมห้องหนึ่งแฟนผมห้องหนึ่งใช่ไหมครับ เขาก็ประเมินมาคือห้องของผมคือบ้านเลขที่168นี่ก็ประเมินมา 145,428 บาท 62 สตางค์
กี่ปีอ่ะ
ครับ
แล้วอีกห้องหนึ่งครับ169คือติดกันนี่นะนี่ชื่อแฟนผม
ครับ
258,778 บาท.78 สตางค์ครับเขาก็คิดมาไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ เอา ตอนนี้พี่ยังไม่ได้ติดต่อสรรพากรใช่ไหม
ไม่ครับคืออันนี้ผมใช้นี่องค์การตลาดได้หมดครับเพราะว่าเขาให้ผลผ่อนชำระครับ
ไม่ใช่ภาษีแล้วมั้งพี่ค่าอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวอันนี้พี่เช่าของเช่าจากใครอาคารพาณิชย์
องค์กา รตลาด
องค์การตลาดตลิ่งชันครับกระทรวงมหาดไทยครับ
องค์การตลาด องค์การตลาดแล้ว
ค่าธรรมเนียมหรือค่าภาษีพี่ผมงงกับพี่เนี่ย ค่าเช่าหรือเปล่าครับพี่
นี่เขาเขียนระยะเวลาค่าภาษีโรงเรือนและที่ดินครับ
อ๋อครับ
ค่าเช่าต่างหากคือค่าเช่านี่ผมทำนาสัญญาเช่ากับเขาคือว่าเดือนละ870ครับ
โอเค
ที่พูดกับพูดฉบับคือ่สัญญาเช่าพื้นที่ครับ
พี คำพันธ์พี่คำพันธ์อยู่ตลิ่งชันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
รบกวนพี่คำพันธ์สละเวลานี้ได้ไหมเอาเอกสารที่พี่คำพันธ์มีอยู่ในมือไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ที่อาญาอัยการอาญาธนบุรีสักหน่อยได้ไหม
โอ้
เพราะเราดูอย่างเงี้ยเรา
แต่เมื่อวานนี้คือสสเขาเข้ามาดูนะครับตรงนี้เพราะว่าชาวบ้านพวกผมก็รวมตัวกันประมาณ100 กว่าคนนะครับ
โอเคงั้นพี
ใครรับ
เขาจะยื่นให้นะครับ
่ใช้บริการสสเหรอ
คือว่ามีคนที่นี่เขาทำงานกับสสเขาเลยเรียกมาดูว่าองค์การตลาดที่เรียก
โอเคได้ผมว่าถ้างั้นเรา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรงั้นพี่ให้เขาทำไปเขาช่วยแล้วก็ดีแล้วพี่งั้นผมก็ตัดตรงนี้ไปก่อนใช่
ได้ ให้เขาดูก่อนก็ได้ครับให้ ได้ครับได้ครับ
ครับผมก็อยากปรึกษาคุณถนอมเรื่องค่าเช่าด้วยนะครับ
ใช่ครับโอเคขอตัดตรงนี้ไปครับสวัสดีครับ